ก็ถามว่าหรือไง ตื่นเต้นนะเนี่ยบทแรก ก็วันนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยครับสภาเมื่อเช้าก็คงในส่วนของผู้ว่ากทมเองก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งสขนะซึ่งเข้าใจว่าทางที่ประชุมสกเองก็ อยากจะให้มีการเลือกตั้งสขซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนในระดับเส้นเลือดฝอยในพื้นที่จริงๆแล้วก็จะได้เป็นคนที่มาช่วยดูแลเรื่องทุกข์สุขของประชาชนนะครับซึ่งอันนี้ทางฝ่ายบริหารก็รับไปแล้วก็ตอนนี้เข้าใจว่ามีเรื่องของตัวร่างพรบกรุงเทพมหานครที่เราส่งไปทางครม.อยู่ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเข้าใจว่าในเนื้อหาเนี่ยไม่ให้มีการเลือกตั้งสขเดี๋ยวขอทบทวนก็คงต้องขอเรื่องกลับมาพิจารณาอีกทีหนึ่งแล้วคงต้องปรึกษาทางสก ว่าสกจะเข้าใจเรื่องความต้องการของประชาชนในพื้นที่ดีครับอันนี้ก็ เป็นไปตาม ความเห็นของทางสภากรุงเทพมหานครซึ่งไอ้ตัวร่างพรบกรุงเทพมหานครฉบับที่ส่งไปนั่นคือส่งในสมัยที่แล้วนะฮะก็เข้าใจว่าตอนนี้อยู่ในครม.อยู่ยังไม่ได้พิจารณา แต่นี่ที่ประชุมสกก็เห็น ตรงกันว่าสขยังมีความจำเป็นอยู่ ในการเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับเดี๋ยวเราคงมาดูรายละเอียดอีกทีนึงเดี๋ยวผมปรึกษาหารือกับท่านประธานสภาในรายละเอียดว่าขั้นตอนจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเรื่องที่ส่งไปมันค้างอยู่ในครม.ตอนนี้ครับ
ส่วนตัวของท่านธรรมนาการผู้ว่าเห็นด้วยไหมครับ
คือหลักการผมคิดว่าเราก็ต้องว่าไปตามสกเพราะสกเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่อ่ะแล้วก็เป็นรูปแบบของกระจายอำนาจที่แท้จริงนะคือปัจจุบันถ้ารูปแบบที่ผอ.เขตเป็นคนแต่งตั้งประชาคมเขตเนี่ยบางทีมันก็ไม่รู้ว่าแต่งตั้งกันมายังไงกระบวนการนะ เพราะจริงแล้วเราก็ไม่ได้ขัดข้องตรงนี้คือจริงแล้วอยากยิ่งมีตัวแทนประชาชนเยอะยิ่งดี ที่มีผ่านครับกระบวนการคัดเลือกมา แล้วจริงแล้วถ้าเกิดเป็นมติของ สภาเนี่ยก็ ยิ่งมีเหตุผลที่ควรจะสนับสนุนครับ โอเคไหม
ครับสภาก็เสนอว่าต้องไปยื่นให้กับรัฐบาลนะครับ
ใช่เพราะจริงแล้วเนี่ยร่างเนี่ยเหมือนกับ ร่างเนี่ยเข้าใจว่าเราเสนอไปด้วยเข้าไปในครม.คงต้องขอเรื่องกลับมาอีกทีหนึ่งนะเพราะว่าร่างนี้เข้าใจว่าก็ไม่ได้ผ่านยังไม่ได้ผ่านสภาชุดนี้ไง นะซึ่งเป็นสภาที่มาจากการเลือกตั้ง ก็อาจจะผ่านจากสภาน่าจะผ่านสภาชุดแล้วที่มาจากการแต่งตั้งนะก็อาจจะเป็นคนละบริบทกันละ นั้นพอฝ่ายบริหารเราคงต้องทำตามความต้องการของตัวแทนประชาชนนะครับ โอเคไหม ส่วนเรื่องงบประมาณก็เพิ่งแถลงไปครับแล้วก็พักเดี๋ยวคงว่าอีกทีหนึ่งนะก็อย่างที่เรียนว่างบประมาณนี้จริงแล้วมีกระบวนการทำมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ซึ่ง ผู้บริหารชุดใหม่ก็มีเวลาดูค่อนข้างสั้นก็ปรับเท่าที่ทำได้นะแต่เดี๋ยวผมให้ท่านสกดูละเอียดอีกทีหนึ่งอาจจะต้องมีการตัดหรือการปรับแก้ไงก็เป็นไปตามกระบวนการของสภาอีกทีหนึ่งครับ โอเคนะ
อาจารย์คะมีอีกปัญหาหนึ่งวันนี้เพิ่งไปดูปัญหามาเมื่อเช้า ความดีของหนูไม่น่าจะทันปัญหาหนูอาจารย์ในแฟลตดินแดง
โอ้ใช่ปัญหาหนูเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของแฟลตดินแดงเลยนะผมว่าจริงแล้วก็ได้
ยังไงดีคะ
คือผมว่ามันต้องไอ้ดูเรื่องขยะให้ดีอะถ้าหนูมันอยู่ได้มันก็มีแหล่งอาหาร
เยอะมาก
เยอะมากใช่อันนี้แปลกทุกคนพูดเรื่องหนูเรื่องเป็นเรื่องใหญ่เลยแฟลตดินแดง ครับเดี๋ยวเข้าไปดูว่าจริงแล้วต้องไปดูว่า คือส่วนไหนมันเป็นเรื่องกทมส่วนไหนเป็นเรื่องของการเคหะก็ต้องดูกันเพราะว่าจริงแล้วแฟลตดินแดงเป็นของการเคหะที่ควบคุมนะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ได้ รับทราบปัญหานี้แล้วก็คงต้องดูเรื่องการบริหารจัดการขยะเพราะเข้าใจว่าเท่าที่เห็นน่ะหนูมันอยู่ตามขยะที่เขาทิ้งลงมาตามชูด ใช่ไหมมีชูดที่ทิ้งขยะแล้วขยะมันกองอยู่เงี้ยถ้าเกิดเราสามารถเคลื่อนย้ายขยะให้ได้เร็วก็อาจจะทำให้แหล่งอาหารหนูมันน้อยลงครับ
แต่ตอนนี้ปัญหาหนูมันฝังอยู่ตรงใต้ดินค่ะอาจารย์แล้วก็
โอเคเดี๋ยวรับไปดูได้ครับจริงนะในนี้จริงแล้วทราบตั้งแต่ผมลงไปเดินเมื่อสักสองอาทิตย์ก่อนครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปไล่ตามให้
ค่ะ
โอเคนะไม่มีอะไรนะขอบคุณนะครับ
ว่างว่างอาจารย์
พรุ่งนี้ใครไปดูหนังบ้างเนี่ย
ไปค่ะไป
ผมว่ามันจะแน่นเหมือนกันเนอะ
แล้วยังไงดีคะ
ก็ไม่เป็นไร
อาจารย์มีคนน่าสนใจมากเลยนะคะ
จะจำกัดจำนวนได้ไหมถ้าแบบทุกคนแห่ไปอย่างเงี้ยแล้วคาดหวังว่าจะได้ชมสมมติ
ก็เดี๋ยวก็หาคนไลฟ์สดแล้วกันเนี่ยใครไลฟ์สด reporter ก็ไลฟ์ไปแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวไปหาร้านกาแฟนั่งดู เราก็ไม่ได้อยากขายบัตรนะมันก็แบบ first come first serve เมื่อเช้ายังเจอนักวิ่งให้คนที่สวนลุมบอกมาจากโคราชถามว่ามาบอกมาดูหนังกลางแปลงพรุ่งนี้ ตกใจเลย
คือ ตอนนี้คนก็
ก็ดีนะสนุกดีตื่นเต้นดีเข้าใจว่ามีประเทศเกาหลีเสนอมาด้วยนะจะขอหนังมาฉาย
ออกมากันเยอะ
ก็ดีอาจจะเป็นแบบ
เกาหลี อาจารย์
นะ
คือเอาซีรีส์เขา
ไม่ใช่ซีรีส์น่าเป็นหนังเดียว
อ๋อเป็นหนังสั้นของเขา
โอ้ถ้าฉายกลางแปลงซีรีส์ก็เหนื่อยเหมือนกัน
ก็แบบว่าจะได้อีกกลุ่มนึง
อ๋อน่าจะแค่หนังเกาหลีนี่ก็เรียกได้เยอะแล้วผมว่าเดี๋ยวเห็นท่านสารนนท์กำลังดูอยู่ครับ
อาจารย์แล้วตกลงแบบดาราแสดงนำนอกจากพี่ติ๊กแล้วคนอื่นมีใคร
ไม่ทราบเลยนี่ผมก็ไม่ได้ลงรายละเอียดต้องถามท่านสารนนท์จริง ขอบคุณ
แต่ว่ามีดารานำ
ก็ต้องพยายามดึงผมว่าทุกคนก็อยากมานะผมว่าเป็นเรื่องแบบ
มาย้อนบรรยากาศ
ใช่ เรื่องแบบอยากรู้ว่าดาราสมัยนู้นตอนนี้โตขนาดไหนแล้ว ผมชอบดูรักแห่งสยามไง มีใครมาริโอป่ะนะ
โอ้ตาย
อยู่ไหนกันแล้วไม่รู้นะ โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อาจารย์จะไปดู
ได้เรื่องหนูนะ